รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ห้องเรียน เรื่องลาวปี2
เออ นี่พวกเธอ เราต้องตอบทวนคำศัพท์ภาษาลาวกันนะ เป็นการทบทวนยังไงล่ะ
โอเค
โอเค
ได้ อย่างดำน้ำ
Snorkeling
ผิดวิชาแล้ว ภาษาลาวสิ
ดำน้ำ
แมน อย่างซื้อของ
ซื้อเครื่อง
เป๊ะ อย่างแปลงผัก
แปลงพัก
ไม่ใช่ หนานผัก
ฮะหนอนผัก
ไม่ใช่ ฟังดีๆ หนานผัก
ฮะหนองผัก
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ หนานผัก
ฮะ หนาวผัก
โอ้จะเป็นหนานหนาวหนอนหนองอะไรกันเล่า มันอ่านว่า หนานผักที่แปลว่าแปลงผักนะ
แปลงผักเนี่ยนะเรียกว่าหนานผัก
ถูกต้อง
ไปเอามาจากไหนเนี่ย
เอาก็เอามาจาก เอาอาจารย์มาพอดีคนนี้ไง
อุ้ย
ฮะ
ไม่อย่างตี
เชิญครับอาจารย์
ไม่อย่างตีพากันเฮ็ดอย่างอยู่
กะที่
อาจารย์เข้ามาก็ให้ซีนอาจารย์เลยเนาะ
กะที่อาจารย์เคยสอนผมไงครับ
อืม
ที่หลังโรงเรียนว่าแปลงผักภาษาไทยอ่ะภาษาลาวอ่านว่าหนานผัก
อืม อื
เพื่อนเพื่อนไม่เชื่อครับ
ม หมู่บ่เชื่อน้องเลย
อืม
ภาษาลาวคำว่าหนานพักแปลว่าแปลงพักในภาษาไทยเพราะคำว่าแปลงในภาษาไทยหมายถึงหนานในภาษาลาวนั่นเองน้องๆ
อ๋อ
อ๋อ
อ่า
เข้าใจแล้วค่ะ
เข้าใจแล้วค่ะ
ใช่เลย
อาจารย์คิดว่าถ้าน้องๆเข้าใจแล้วตีไปนั่งบอล เนาะ
ผัก
อ๋ออ๋อใช่
ไปนั่งบอล
<laughs> นั่งต้องเรียนเนาะ
เดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะมาสอนพวกน้องเกี่ยวกันกับแปลงกับนานๆนี่แหละแปลงนานๆนี่แหละ
อ่า ได้
ได้ค่ะ
เนาะโอ
เลย
ไปเลยค่ะ
เคเนาะเดี๋ยวเฮามาเรียนกันเลยเนาะเพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลา
ได้ค่ะ
ได้ค่ะอาจารย์
โอเคไปเฮา โอเคนะน้องๆเนาะหลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์เกี่ยวกันกับทั้งแปงทั้งหนานเนาะทั้งภาษาไทยและภาษาลาวแล้วเดี๋ยวมามื้อนี้อาจารย์จะพาน้องๆมาอ่านคำศัพท์ที่น้องๆเห็นอยู่หลังกระดานอาจารย์เนาะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะพาอ่านเลยเนาะน้องๆเห็นคำศัพท์กันหมดทุกคำศัพท์เลยแม่นบ่
ค่ะ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวมื้อนี้อาจารย์จะพาอ่านแต่ละคำศัพท์กันไปเลยเพื่อให้น้องๆออกเสียงชัดเจนภาษาลาวเนาะเอาคำทำอิฐอ่านว่า
อาจารย์
พนักงานห้านขายต้นไม้
พนักงานห้างขายต้นไม้
พร้อมกันอีกเทื่อหนึ่งพนักงานห้านขายต้นไม้
พนักงานห้างขายต้นไม้
ห้านขายต้นไม้
ขาย
ต้นไม้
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 ไม้
ไม้
ต้นไม้
ต้นไม้
โอเค พนักงานห้านขายต้นไม้
พนักงานห้างขายต้นไม้
แปลว่า
พนักงานร้านขายต้นไม้
ถูกต้องแล้ว อันนี้คำศัพท์ที่หนึ่งเนาะคำต่อมาคือพอค้าต้นไม้
พ่อค้าต้นไม้
อันนี้ภาษาลาวคือสระอเนาะกลมๆคือสระอตืมมาเอกใส่อ่านว่าพอ พอค้าต้นไม้
พ่อค้าต้นไม้
แปลว่า
พ่อค้าต้นไม้
พ่อค้าก็คือพ่อค้าเนาะแต่ภาษาลาวพ่อค้าค้าเนาะโอเคพ่อค้าต้นไม้คำต่อมาอ่านว่า
ไม้ดอก
ไม้ดอก
ภาษาลาวอ่านว่าไม้ดอก
ไม้
ดอก
มันต้องดอก
ดอก
ไม้ดอก
ไม้ดอก
ไม้ดอก เสียงมันเป็นกอไก่กอไก่มันเป็นเสียงตาย ยาวเนาะดังนั้นแล้วมันสิเป็นดอกไปแบบนี้ตัวต่อมาไม้ประดับ
ไม้ประดับ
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 ภาษาเราจะออกเสียงเป็นไม้ไม้เนาะน้องๆจะบ่เป็นไม้เนาะซึ่งจะแตกต่างกันกับภาษาไทยตัวที่เป็นไม้ดอกนี่แปลเป็นภาษาไทยว่าจังไหนฮึ
ไม้ดอก
ไม้ดอกก็คือไม้ดอกเนาะส่วนไม้ประดับก็แปลว่า
ไม้
ประดับ
ไม้ประดับเนาะภาษาเราก็จะเป็นไม้ประดับเนาะคำต่อมาคือไม้แดด
ไม้แดด
เสียงมันจะเป็นเสียงสูงเนาะไม้แดด
ไม้
แดด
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 ไม้แดด
ไม้แดด
แปลว่า
ไม้
ไม้แดด
ไม้แดด
เห็นบ่
ตรง
เสียงภาษาไทยไม้แดดของเราจะเป็นแดดแดดเนาะไม้แดด
ไม้แดด
เนาะโอเคคำต่อมาอ่านว่า
ไม้
ไม้น้ำไม้
ไม้น้ำ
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 ภาษาลาวอ่านว่าไม้น้ำภาษาไทยว่าแปลว่า
ไม้น้ำ
ไม้น้ำที่มันเกิดอยู่ตามน้ำแม่นบ่เนาะตัวต่อมาเนาะอ่านมา
ดอก
กา
กา
ของ
ดอกกลางของ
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 ดอกกลางของนี้จะมีความหมายเหมือนกันกับดอกปีบ แม่นบ่
ดอกปีบ
กาสะลองซ่องปีบนะเจ้า
อ๋อ
นั่นนี่
โอเค
เออ
ดอกกลาง
ลาวก็เจ้าจะเอิ้นว่าดอกกลางของ
ดอกกลางของ
อ่านอีกรอบหนึ่งดอกกลางของ
ดอกกลางของ
โอเค ตัวต่อมาอันนี้คือเป็นแบบว่าฤดูกาลนี้เลยแม่นบ่ภาษาลาวว่าดอกตีนเป็ด
ดอกตีนเป็ด
บ่แม่นดอกเท้าเป็ด แต่เป็นดอกตีนเป็ด โอเคเนาะ
โดย
แปลว่าอย่าง
ดอกตีน
ดอกตีนเป็ด
เป็ด
ดอกตีนเป็ดนะคะ
ดอกตีนเป็ด
เคยเห็นไหมคะ
ใช่
เนาะดอกตีนเป็ดก็คือดอก
ดอกสัตบัน
สัตบันเนาะโอเค
อ๋อดอก
อยู่บ้านเมืองเราอาจารย์หลายหลายๆไดเนาะเวลาที่มันเกิดเป็นดอกป๊าดติโทอ่ะคำต่อมา อันนี้อ่านว่าหมากลอด
มาก
มากลอด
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 ลอด
ลอด
มากลอด
มากลอด
ภาษาลาวว่าหมากลอด แต่ภาษาไทย อาจารย์จะบ่ค่อยเห็นในประเทศไทยเนาะอาจารย์จะเห็นเพียงบางจังหวัดเท่านั้น เพราะว่ามันเป็นหมากไม้ท้องถิ่น ทุกคนเป็นเนาะหมากไม้ท้องถิ่นแล้วรสชาติมันจะเปรี้ยวจะส้มขนาดเลย ถ้ามันดิบจะเป็นสีเขียว ถ้ามันเฮิมจะเป็นสีเหลือง ถ้ามันสุกจะเป็นสีแดง ภาษาไทยอาจารย์เคยไปซอกหาเนาะมีคำศัพท์ว่ามาลอดบอกมาลอด
มาลอดมาลอด
เออมาลอด น้องๆเคยเห็นเคยกินบ่
ไม่เคยเลย
บ่เคยเนาะโอเคคำต่อมาอ่านว่าอ่ะ
ผักเน่า
ผักเน่า ไม่ควรกินไหมอ่ะ
ผักเน่า ใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วภาษาลาวมันบอกว่าผักเน่า
อ๋อผักเน่า
ผักเน่า
ผักเน่า
เน่าแปลว่า เหม็น บางคนเอิ้นผักเหม็น บางคนเอิ้นผักขะ บางคนเอิ้นผักเน่า ซึ่งทั้งหมดทั้งปวงแปลว่า ชะอม
อ๋อชะอม
ชะอมกลิ่นแรง
ชะอมกลิ่นแรงมากเนาะใส่แกงหน่อไม้แซ่บ
ผักเน่า
ผักเน่า เพราะว่ามันเหม็นมันเน่า
ตกใจหมดเลยผักเน่า
เนาะ ตัวต่อมาคือคำสุดท้ายคือ คอเอือเครือ
เครือ
คอเอาเขาฮออ๋อฮออ่านว่า
เครือ
เครือเขาฮอ
เครือเขาหอ
เครือเขาหอ
เครือเขา
เครือ
แปลว่าบอระเพ็ดคมคม
เครือเขา
ภาษาลาวเอิ้นว่าเครือเขาฮอโอเคเนาะน้องๆคำศัพท์พวกเฮานี่มีทั้งหมด 2 4 6 8 10 11 คำเนาะ11 คำนี้ให้พวกน้องพากันไปท่องไปจำให้ได้เอาไปเล่าให้มันได้
ได้
เดี๋ยวต่อไปเนาะเดี๋ยวอาจารย์จะมาพาน้องๆ
เลยครับ
ให้ไปเฮียนฮู้เกี่ยวกันกับประโยคในการสื่อสารเนาะประโยคทำอีทนี่เอาคำไหนดีเนาะพักโรงเฮียนหน้านี้ ค่อยจะลองคุดนานพักอยู่หลังเฮือนของค่อย
พักโฮง
โอเคอีกรอบหนึ่งพักโฮงเฮียนหน้านี้
พักโฮงเฮียนหน้านี้
ค่อยจะลองคุดหนานพัก
ค่อยจะลองคุดหนานพัก
อยู่หลังเฮือนของค่อย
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 หลังเฮือน
อยู่หลังเฮือนของค่อย
พักเฮียนหน้าคือ
ปิดเทอมหน้า
ปิดเทอมหน้านี้
ใช่ใช่ใช่ ปิดเทอมพัก
เนาะ
เฮียน
ปิดเทอมหน้านี้เนาะภาษาไทย
ฉันจะลองขุดแปลงผัก
หลังบ้าน
แปลว่า
หลังเฮือน
หลังบ้าน
หลัง
หลังบ้าน
ที่หลังบ้าน
เพราะว่าภาษา Lao เฮือนก็คือบ้าน หลังเฮือนก็คือหลังบ้านมาคำต่อมาก็คือมากลอดเป็นมากไม้ที่มีประโยชน์
มากลอดเป็นมากไม้ที่มีประโยชน์
มากลอด
มากลอดก็คือมาลอด
มา <laughs> มาลอด ภาษาไทยต้องเอาเสียงมาลอดเนาะ
มาลอด
มาลอดโอ้ยอาจารย์เป็นตาหักเนาะ มาลอด มากลอดเป็นมากไม้ที่มีประโยชน์
มากลอด
ลอด
เป็น
หมากไม้ที่มีประโยชน์
แปลไทยว่า
มาลอดเป็นผลไม้ที่มีประโยชน์
มันมีประโยชน์จังไหนน้องๆมักลอดนี่มันเป็นมักไม้ที่ส้มขนาดเลย
ส้มเปรี้ยว
ส้มแปลว่าเปรี้ยวมากเขาบ่สามารถกินเพียวๆได้เพียวๆว่ากินละลาภาษา Lao เอิ้นละลาละลาคือบ่ได้กินกับแจวน้ำจิ้ม กินละลา
กินละลา
กินละลาคือกินเปล่าๆ
อ๋อกินละลา
ดังนั้นแล้ว มักลอดก็เป็นมักไม้ที่มีประโยชน์มีประโยชน์เพราะว่าอย่างมีประโยชน์เพราะว่ามีวิตามินซีสูง เนาะเป็นไผ่กินนี่แบบโอ้ยสมมติว่าเขาอยากนอนตอนเฮียนบ่าย 2บ่าย 3นี่นะโอ้เข้ากันเลย <laughs> เนาะโอเคเดี๋ยวคำสุดท้ายประโยคสุดท้ายเนาะแม่ของค่อย
แม่ของค่อย
มักจืนไข่ใส่ผักเน่า
มักจืนไข่ใส่ผักเน่า
อีกรอบหนึ่งแม่ของค่อย
แม่ของค่อย
มักจืนไข่
มักจืนไข่
ใส่ผักเน่า
ใส่ผักเน่า
แปล
แม่ของ
ฉัน
มัก
จืนไข่ จืนไข่ก็คือเอาน้ำมันใส่แล้วเอาไข่ลงไป
อ๋อทอด
ทอดไข่
ภาษา Lao เอิ้นว่าจืน
จืนจืน
จืนไข่ใส่ผักเน่าหมายถึง
ผักเน่าก็คือ
ทอด
ชะอม
ชะอมแปลไทยแปลภาษาไทย
แม่ฉันชอบทำชะอมชุบไข่ทอด
ได้คือกัน
ได้ไหม
หรือว่าแม่ของฉันชอบ
ทอดไข่ใส่ชะอม
โอ้ยได้
ทอดไข่ใส่ผักเน่าไม่ได้
จืนไข่ใส่ผักเน่าเนาะดังนั้นแล้วภาษา Lao เนาะเพิ่นจะเอิ้นว่าจืนบางคนก็เอิ้นว่าเจียวก็ได้หรือทอดก็ได้เนาะแต่ผักเน่านี่จะบ่เอิ้นสะอมเนาะโอเคหลังจากที่เราได้เรียนรู้คำศัพท์กันไปหลายๆคำศัพท์แล้วเดี๋ยวมื้อนี้เนาะอาจารย์จะมีเวียกบ้านให้น้องๆไปท่องเด้อไปเล่าเด้อไปเล่าบทเรียนให้มันได้เลย10คำศัพท์นี่นะเนาะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าเราจังค่อยมาเรียนต่อเนาะเพราะว่าชั่วโมงนี้รู้สึกว่า ได้ยินเสียงกระเลงแก้งแก้งไปแล้วเนาะ
หมดเวลาแล้ว
ถึงเวลาแล้ว มีอย่างถามบ่
ไม่
ไม่มี
บ่มีถ้าบ่มีแล้วหัวหน้าห้อง
นักเรียนทำความเคารพ ขอบ
ใจ
ขอบใจ
อาเชิญพักผ่อนได้
ในภาษาลาวคำว่า หนานพัก แปลว่า แปลงผัก หากพูดถึงคำว่า หนานคำเดียว ก็หมายถึงคำว่า แปลง ในภาษาไทย เวลาจะไปเข้าสวน คนลาวมักพูดว่า ไปขุดหนานพัก แปลว่า กำลังจะไปขุดแปลงผัก คำศัพท์แถมท้ายคือคำว่า ก้าเบี้ย แปลว่า เพาะต้นกล้าในภาษาไทยนั่นเองค่ะ